กูก็ไม่รู้จะทำไงไม่รู้จะช่วยมึงยังไงเหมือนกัน กูบอกอาจารย์หนูนาให้แล้วว่าพวกมึงไม่มีตังค์ซื้อรองเท้า เขาบอกว่าแล้วจะทำยังไงถ้ามึงจะสอบมึงไม่มีรองเท้าหนังมึงจะทำยังไง กูก็ไม่รู้จะช่วยมึงยังไงแล้ว โอ้ยตอนนี้กูก็ช็อตกูไม่เกียมทั้งตัวแล้วเนี่ยตอนนี้ นะ นะครับ ปีหนึ่งเนี่ยสามคนพอหลักๆเห็นแค่นี้ ปีสองบอกแล้ว ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้พวกพี่ปีสามไอ้ต้องไปไหน ไอ้ต่อ
เร็วครับอย่าช้าครับผม
พูดอะไรอ่ะ โอ้ยทำไมต้องกูด้วยเนี่ย
รู้รู้
กูหายไปไหนหมดวะเนี่ยอยู่คนเดียวเนี่ย โชคดีครับ กินเหล้ากูว่า ตั้งใจอะไร รอพี่อยู่นะเนี่ย พูดเลยครับ
ไม่ต้องรีบทุกคนรออยู่
เฮ้ยวันนี้ใครเอ้ย อะไร แซวแซวอีกแล้ว เฮ้ยวันนี้ใครใครในเนี้ยซ้อมซ้อมซ้อมเยอะมากที่สุดละคิดว่าตัวเองซ้อมเยอะสุดละ ไม่ใช่ปีหนึ่งปีหนึ่งอะซ้อมใครคิดว่าซ้อมเยอะ บิ๊กซ้อมกี่ชั่วโมงครับ ถามว่าเยอะที่สุด
เอามันไม่มีใครยกอะพี่ผมก็เลยยกซ้อมหรือมึงดูหนัง
เฮ้ยใครซ้อมถึงห้าชั่วโมงมั่ง ที่เหลือชักว่าวเปิดดูหนังเอกอะไรเงี้ยนะเฮ้ยโลโลล่ากำลังมาใหม่ด้วย <laughs> รู้รู้ ไปซ้อมเยอะๆจริงๆจันดาราที่อะไร เฮ้ยไหนมือกองยกมือดิ เฮ้ยกี้อะไร ไอ้
ควายที่ถามโรล่าสะกดไงครับ
R O L R L A ทาคิซาวะ โรล่าทาคิซาวะ
แสดงแค่สามครั้ง
เออ
แรงไอเทมด้วยเรื่องนี้
แป๊บแป๊บแป๊บนอกเรื่องอย่างเงี้ยมึงไงกู
มึงไงยาวคุยเรื่องนี้ยาว อยากคุยเรื่องไหน
เฮ้ยใครมือไหนมือกลองปีหนึ่งยกมือ หลังซ้อมมาแล้วกี่ชั่วโมง เออ ห้านาทีมึงซ้อมข้อมือใช่ไหมกูรู้ นัดอ่ะ สองชั่วโมง คุณละครับสามเฮ้ยมือกลองมีป่ะ ไอ้โต๊ด
ผมสองคนอ่ะสองคนหก
สักซ้อมด้วยกันในห้องนะ
เจ็ดแวลู หกชั่วโมงแล้วก็ไปโรงหนังต่อพี่เอครับ
หกชั่วโมงเลยเหรอเออดีดี ดีแล้วเจ๋งเฮ้ยมือกีตาร์อยู่ไหนวะ ยกมือดิ กูเห็นมึงก่อนเลยคนแรกไอ้เพชร
เล่นซ้อมกี่วัน
ซ้อมมาแล้วกี่ชั่วโมงเนี่ย
โยกไปกี่ทีก่อนหกเดี๋ยวนี้สาม
ใช่ป่ะ
ใช่อ่ะ
ทุกวันนี้มึงไม่ได้ซ้อมเลยซ้อมบนเตียง
พี่เดินเดินผ่านห้อง
ตายอยู่พัฒนาเมืองเว้ย มีเมีย
ฟ้าเหลืองทุกวันเลยเพชรบอก เดินผ่านห้องไม่ได้ยินเลยเสียงกีตาร์เดี๋ยวนี้
เป็นประโยชน์แล้ว
เฮ้ยจริงจังแล้วคันนี้